เรื่องต่อไปที่จะพูดถึงเกี่ยวกับทางด้านการ setting preference เพื่อทำงานให้ได้สะดวก ก็คือเรื่องของ external editing ใน preference สำหรับคนที่มีโปรแกรม Photoshop อยู่ในเครื่องแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Photoshop เวอร์ชันไหนก็ตามนะครับ หรือแม้แต่ Photoshop Element มันจะมาโผล่อัตโนมัติเป็นตัว ส่งให้เราส่งโปรแกรมให้ส่งรูปเนี่ยไปทำในโปรแกรม Photoshop เป็นอันแรกเป็นอันหลักเลยนะครับ ก็เราสามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะเลือกไฟล์ format เป็น Photoshop หรือเป็น TIFF ปกติ default ของ Lightroom มันจะเป็น TIFF นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการส่งไปทำงานใน Photoshop แล้ว ทำไฟล์ ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับ ไม่กี่ layer เนี่ย TIFF เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่า Photoshop แต่ถ้าเกิดเราต้องการทำไฟล์หนักๆ layer เยอะๆนะครับ ไฟล์ Photoshop PSD เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่า TIFF Color Space ก็แล้วแต่เราเลือกนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ ProPhoto ส่งเพราะว่าใน Lightroom เนี่ย ทุกอย่างทำใน ProPhoto นะครับ histogram ที่เห็นคือทำใน ProPhoto ถ้าเราส่งไปใน โปรแกรมอื่นเป็น ProPhoto ทำงานเสร็จเซฟกลับมาเป็น ProPhoto เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะไม่มีการ convert ไฟล์เพื่อให้ไฟล์ช้ำเพราะ ProPhoto เนี่ยมันเป็น Color Space ที่กว้างสุดละ ส่งไปสมมุติว่าส่งไปเป็น sRGB มันจะถูกบีบอัด 1 รอบ ส่งกลับมาใน Lightroom sRGB ซึ่งเล็กกว่ามาเปิดใน Color Space ของ Lightroom ซึ่งใหญ่ มันก็ทำให้ไฟล์ โดนบีบอัดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ มันวุ่นวาย เราทำใน ProPhoto ส่งไปเป็น ProPhoto ทำงานใน Photoshop หรือทำงานในโปรแกรมอื่นเป็น ProPhoto ส่งกลับมา ใช้ ProPhoto แล้ว Lightroom ค่อยมา convert ทีเดียวเมื่อตอนขั้นสุดท้ายออกมาจะเป็น sRGB Adobe RGB หรืออะไรก็ตามแล้วแต่ เพราะฉะนั้นมันจะถูกบีบอัดแค่ครั้งเดียว ตรงนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่อยากให้ลองพิจารณากันดูนะครับ Bit Depth ก็แล้วแต่เราเลือกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสำหรับผมเนี่ย ถ้าเครื่องไม่มีปัญหาอะไร ไม่ใช่เครื่องรุ่นโบราณมาก ผมแนะนำให้เป็น 16 บิต เพราะว่าไฟล์เนี่ยจะได้ปรับแต่งได้มากพอสมควรนะครับ Resolution ก็แล้วแต่เรา แต่มาตรฐาน default อยู่คือ 240 อ่ะ คราวนี้เรามาดู ถ้าเกิดว่าเรามีโปรแกรมอื่น หรือเรามี ซื้อโปรแกรมอื่นมา เช่น นี่ Color Effect หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถมาเลือกตรงนี้ให้มันทำเป็น External Editor ได้ แต่ว่าปกติเนี่ยตรงนี้เขาไม่เลือกกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีเราสามารถเลือก Edit in ในรูปแล้วมันจะมีโผล่มาให้เราเลือกอยู่แล้ว แต่สมมุติว่าอย่างเงี้ยเรามีโปรแกรมตัวอื่นที่เราถนัดใช้มากกว่า หรือเรา เอาไว้เป็นทางเลือกนอกจาก Photoshop เราสามารถเลือกได้ครับ เข้าไปที่ Choose นะครับ มันจะไปเปิดหน้าโปรแกรมแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมของเครื่องเรามานะครับ อย่างตรงเนี้ยผมขอ ลองเป็น Nikon เพราะว่าอันนี้เนี่ยผมเพิ่งลองเล่นนะครับ ผมก็ไปเลือกตัวโปรแกรม Nikon มาเลย ปุ๊บ จะเลือกเป็นไฟล์ format อะไรก็แล้วแต่เรานะครับ แต่อันนี้เนี่ย Nikon เนี่ย เราเลือกเป็น Photoshop Nikon เนี่ยมันโปรแกรมของ Nikon คงเปิดไฟล์ Photoshop ไม่ได้ จะเลือกเป็น TIFF หรือ JPEG ก็แล้วแต่เรา นะครับ Color Space หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเลือกเป็น JPEG จะเลือกเป็น sRGB หรือ ProPhoto Adobe แล้วแต่เราเลยครับ กี่ bit depth เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ เลือกเสร็จ นะครับ ก็ ตรงนี้ Stack with Original คือ เวลาเราส่งไปนะครับ มันจะมีให้เลือกได้ว่าส่งไปเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาทำให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะนึกภาพไม่ออก อย่างเช่น รูปนี้ ผมปรับแต่งใน Lightroom เรียบร้อยแล้ว นี่คือรูปก่อนหน้า นะครับ นี่รูปตอน Import ผมปรับมานิดนึงให้เป็นรูปนี้ แต่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะ ทำอะไรอีกนิดหน่อยนะครับ ให้คลิกขวา นะครับ right click แล้วก็เข้าไปที่ Edit in จะเห็นว่าเห็นไหมจะมี 2 อันละ คือส่งไป Edit ใน Photoshop หรือส่งไป Capture NX ที่ผมบอกว่าตรงนี้ไม่ต้องไปนั่งเซตมัน เพราะว่ามันมีอยู่แล้วเห็นไหม มันไม่จำเป็นต้องมาเซตให้มันอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ยกเว้นว่าเราชอบโปรแกรมนั้นมากนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วข้างล่างเนี่ยมันยังมี ถ้าเกิดใช้ Photoshop มันยังมีลูกเล่นพวกถ้าเกิดจะต่อ Panorama เปิดเป็น Smart Object ทำใน HDR ทำตรงนี้ได้นะครับ โอเค เวลาเราคลิกเข้าไปนะครับ ปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมานะครับ เป็น Photoshop เปิดให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ พอเปิดเสร็จผมขอคงไม่ทำอะไรมากนะครับ ขอ ทำแบบง่ายๆนะครับ เอาเป็นทำเป็น ขาวดำแล้วกัน โอเค ขาวดำปุ๊บ ซึ่งคล้ายๆกับใน Lightroom นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ทำให้ยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้มันจะบอกว่าเป็น raw file อยู่ใช่ไหม NEF แต่ถ้าเกิดเราสั่ง save นะครับ ปุ๊บ มันจะเซฟเป็น Photoshop ไฟล์เห็นไหม เนี่ย เป็น Photoshop ไฟล์ ซึ่ง พอเซฟเสร็จนะครับ เนี่ย ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เข้าไปดู มันจะเปิด เห็นไหม ชื่อเป็น Photoshop นะครับ แล้วตรงเนี้ยมันจะบอกว่า1 of 2 คือมันจะ stack เหมือน ให้รูป 2 รูปเนี้ยอยู่คู่กันเลย stack กันนะครับ นี่ครับ เพราะว่าเราสามารถจะยุบได้ เนี่ย ตรงเนี้ยครับ เพื่อประหยัดที่บอกว่าตรงนี้มี 2 รูปนะ นี่รูปต้นฉบับ นี่รูปที่เราแก้ไขแล้วนะครับ โอเค ไหนลองมาดูอีกทีนึง ถ้าเกิดว่าผมบอก edit in capture NX ตรงนี้จะถามครับ มันจะถามว่า ให้ทำอะไร นะครับ Copy เป็นแบบไหน กี่บิต ยังแก้ตรงนี้ได้อีกนะครับ อย่างตรงนี้ Capture NX เป็นโปรแกรมนอกแล้วเราก็จะบอกว่าปรับแต่งเอาค่าที่เราปรับแต่งแล้วเนี่ย ส่งไปทำ นะครับ ใช้ค่าที่เราปรับแต่งตรงนี้เนี่ย แล้วแปลงไฟล์เป็น JPEG นะครับ 8 บิต ส่งไปทำใน Capture NX นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น 2 รูปแบบนี้เหมือนกัน แต่ก็จะมีรูปเพิ่มขึ้นอีกอันหนึ่ง เพื่อ จะได้แยกไฟล์ต่างหากออกไปนะครับ เป็น JPEG อีกไฟล์หนึ่งแล้วก็ Import เข้ามาใน Lightroom เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องห่วงว่าเราจะ หารูปนั้นไม่เจอ ตรงนี้เป็นข้อดีนะครับ มันจะทำให้เราไม่ต้องกลัวว่า รูปไฟล์ Photoshop อยู่ไหนอ่ะ ต้องไปนั่งไล่หาใน Windows Explorer อย่างเงี้ย หรือว่าใน Finder เนี่ย ไม่รู้ไว้ตรงไหน แต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้นะครับ เราสามารถจะหาได้เลยว่ามันอยู่ที่ไหน คลิกขวา Show in Finder มันจะบอกทันทีครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ เอาไปทำ Copy ไปที่อื่นมันได้เลย ง่ายดีนะครับ เราใช้ Lightroom เนี่ย ใช้ให้มันเป็นศูนย์กลางของ Workflow เรา เวลาเราจะการหารูปมันจะได้หาได้ง่ายๆนะครับ โอเค ดู preference ต่อนะครับ นี่ครับ stack with original คือนี่ stack with original เสร็จนะครับ เรายังสามารถบอกว่ารูปนี้ อย่างรูปนี้นะครับ ให้มันตั้งชื่อตรงนี้เป็นแบบไหนแล้วแต่เรานะครับ ตอนนี้เราตั้งชื่อเป็น custom setting นี้นะครับ edit ปุ๊บ นี่ครับ จริงไหม ชื่อไฟล์ต่อด้วยขีด edit เรียบร้อย เราสามารถไปแก้ได้ ตรงนี้เราเพิ่มได้ลดได้นะครับ จะใส่เป็น Custom text ปึ้ง แล้วก็ตรงนี้นี่ครับใส่ได้ แล้วก็จะถามเราว่าให้ใส่ custom text เป็นอะไร เจ๋งป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะสามารถทำอะไรได้หมดนะครับ ตั้งชื่อไฟล์ที่เราส่งไปแก้เนี่ยได้ใหม่ อาจจะไม่ชอบ edit อาจจะชอบเป็น 2 หรือเป็น 5 เป็น hello ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา โอเค สำหรับ external editing นะครับ ใน preference ของ Lightroom แค่นี้ก่อนนะครับ มีปัญหาอะไรถามได้ครับ สวัสดีครับ